โอเค เมื่อวานนะคะเป็นเรื่องของการแตกตัวของ
Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.
นะคะ แล้วก็แบบว่าส่งงาน
Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.
ไปเยอะแยะแล้วนะคะ มีส่งกันมาบ้างแล้วนะคะแล้ว
Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.
เสร็จนี้นี้ค่ะ อันนี้โจทย์บทยานะคะ เวลาเรา
Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.
เวลาเราตำเราไม่ กึกกึกกึก กึกอย่างนี้นะ
Let's test your knowledge and see what you've learned so far.
ใช่เลยค่ะเวลาเรา จุดไฟใช่ไหมคะ เราเวลาเราจะดับไฟเราไม่ต้องแบบเป่านะ
What color are the unicorns?
ห้ามเป่านะคะ เราก็ฝา ครอบปึ๊บอย่างนี้มันก็จะดับเลยค่ะนักเรียนค่ะอ่ะแล้วก็เราเอาแอลกอฮอล์ใส่ลงไปในโถนี้นะคะอ่ะเสร็จ
Where are they dancing?
อันนี้คือกรดนะคะ วิธีการ จับ
ด้วยกระดาษทรายตึ๊ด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 เลย
ใช้ในการกรองสารหรือสื่อสาร
กรองสารใช่เลยค่ะ โอเค ใช้สำหรับกรองสารนะคะ เราก็สำหรับจะกรองสารหรือว่าถ้าจะกรองสารเราก็ต้องใส่กระดาษกรองเข้าไปก่อนนะคะ อันนี้คือกรวยแก้ว ซึ่งเป็นกรวยที่ทนต่อการกัดกร่อนของกรดใช่ไหมคะ อันนี้กรวยแก้วจริงๆมันจะต้องมีห่วงนะคะ มีห่วงหมายถึงว่ามีมือจับอะไรพวกนี้ค่ะเด็กๆอ่าหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย เข้าไปดูได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ สั่งซื้อซะงั้น <laughs> อ่ะ เดี๋ยวซื้อเลย ถ้าถูกใจเดี๋ยวซื้อเลยนะคะ อ่ากล้องจุลทรรศน์ก็คือหน้าตาประมาณนี้นะคะ อ่า เราก็จะมีแบบ เดี๋ยวให้ดูอันที่แบบว่าเขาไม่ขายดีกว่า <laughs> มันจะมี มันจะมีแบบว่า เอ่อ มี อันนี้ดูของจริงว่า กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง เดี๋ยวนี้เขาเสียบปลั๊กแล้วก็มันได้นะ เขาใช้สองเซลล์นะคะ กล้องจุลทรรศน์หน้าตาเป็นประมาณนี้ อ่าใช่ เหตุการณ์เดียวกันค่ะ น้ำโค้กกับเมนทอสนะคะ อ่า เพราะว่าน้ำโค้กเนี่ยเป็นกรดนะคะ แล้วก็เมนทอสก็จะเป็นสารพวกนี้แหละ อ่า ลูกโป่งเราเป็นไลูกลูกโป่งเป็นไง
พองขึ้นครับพองขึ้นครับ
อ๋อมันพองขึ้นใช่ไหมคะ มันบวมขึ้นเห็นไหมลูก อ่ะ แล้วก็ข้างในเนี้ยค่ะ
ที่เราไม่ต้องใส่
มีนอกจากจะมีแก๊สตัวนี้แล้วนะคะ มันก็จะมีเอ่อขาวๆเนี่ยเกิดเกลือนะคะ ขาวๆคือเกิดเกลือ แล้วก็ใสๆนี่คือเป็นอะไรลูก
น้ำครับ
น้ำอ่ะ มีเกลือ มีน้ำ แล้วก็มีแก๊สนะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในตอนที่ ในตอนที่เราเนี่ยล้างห้องน้ำเนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดเกลือ แต่เกลือตัวเนี้ยเราสามารถที่จะราดน้ำเยอะๆ มันก็จะสามารถ เสร็จปุ๊บเป็นไง กรดเจอเบสนักเรียนขา มันจะเกิดแก๊สพิษนะคะ อ่า แก๊สพิษนะคะ แก๊สตัวนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแก๊สแบบคลอไรด์อะไรสักอย่างนี่แหละ เกิดแก๊สพิษ เพราะฉะนั้นห้าม พอเจอหน้านี้นักเรียนขา นักเรียนพิมพ์ชื่อตรงนี้ค่ะ พิมพ์ชื่อตัวเองนะคะ เออ เด็กชายก เออนาม
ปฏิกิริยากรดเบส สบู่ ใช้กรดไขมันจากพืชหรือสัตว์ทำปฏิกิริยากับสารละลายเบส แล้วจะให้ผลเป็นไปตามสมการ สมการข้อ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายการเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้ ผมชื่อนายนาทีแก้ววาที ม สามทับหนึ่ง เลขที่หก
ปฏิกิริยาการเผาไหม้